สวัสดีครับ มาพ้อกันอีกแล้วเนาะพี่น้อง กับกับผมบักคำหลา Channel นะครับ มื้อนี้ก็ค่ำแล้วเนาะตอนค่ำตอนเย็น ฝนก็เริ่มสิตกแล้วเนาะมันก็มืด ฟ้าก็มืดแน่ละมื้อนี้กับผมสิมาเอาข้าวให้ไก่กินเนาะ ไก่ก็กำลังสิใหญ่เนาะพี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศเนาะ โอ้โอ้กล้องข่อยเนาะ เบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้อง นี่ทางหลังทางหลังเป็นรกไก่ข่อยเองเด้อ สิมาเลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่อยู่ทุ่งนานะพี่น้อง นี่สิเอาข้าวมาให้ไก่กิน มันก็ค่ำละ เบิ่งบรรยากาศทุ่งนา นี่อะ ฟ้าก็มืดแล้วเนาะฝนสิตก มีหมาหมามาเฝ้านะหมาเฝ้าไก่นะ มาเบิ่งบรรยากาศรอบๆเนาะ นี่ก็รกไก่ เป็นต้นกล้วยเนาะ เบิ่งไก่ ปลูกผักไว้ข้างๆเนาะ อันนี้สิเฮ็ดรกเป็ดนะครับ ปั้นเฮ็ดเฮ็ดทันแล้วอยู่เวียกงานหลายโพดพี่น้อง ว่าเวียกงานหลายโพด บ่มีเวลาเฮ็ดเด้อโครงการก็สิเลี้ยงเป็ดนำล่ะพี่น้อง เบิ่งไก่ โอ้ยไก่ท่ากินข้าวล่ะ เดี๋ยวข้อยสิเปิดประตู ไก่อันนี้ไก่แม่อ่อน เอาข้าวให้ไก่กินนะพี่น้อง มันค่ำละได้เวลาแล้ว ปกติสิปล่อยไก่ปล่อยออกจากรกเพราะว่า ให้มันไปหากินตามไร่ตามนาจั่งซี้นะตามทุ่งทุ่งนาจั่งซี้เนาะ แต่ว่าช่วงหว่านข้าวหว่านหยังจั่งซี้เขาหว่านข้าวเราก็ต้องขังไว้นะมันย้านไปกินข้าวเขาเนาะ เพราะมันอยู่ในทุ่งนาเขาต้องหว่านข้าวเฮ็ดข้าวไว้ เดี๋ยวเอาข้าวไก่ เนี่ยครับ ข้าวสุกเนาะ มันข้าวเย็นเนาะมันเหลือเนาะเอาไปให้ไก่กิน ผักกาดกะหล่ำมันก็กินนะพี่น้อง ไปเอาอยู่ตลาดมาให้มันกิน มาเบิ่งไก่ เบิ่งไก่ข่อย ท่ากินข้าวแล้วพี่น้อง เพิ่น เบิ่งไก่ข่อยเด้อพี่น้อง นี่เป็นหัวอาหารเนาะก็คือเอาให้ไก่กินเนาะ ให้มันใหญ่เร็ว นี่นี่เขาป้ายเนาะพี่น้อง ในบ้านซื้อในบ้านกิโลละสิบบาท ถ้ากับสิวานหัวอาหารนั่นเนาะพี่น้อง วานพอประมาณเนาะ เบิ่งไก่ข่อยพี่น้อง ไก่กำลังไก่แม่ฟักเนาะหมูไข่อยู่ อันนี้ก็ห้างห้างไก่เนี่ย มันไข่อยู่มันหมูไข่อยู่ ไก่ไก่แม่ลูกอ่อนนะ ลูกยังหน่อยอยู่ ดื้อคักเด้อตัวนี้ครับ ตีนี่จนไก่อีกตัวหนึ่งเดือดอาบเลยนี่ ไก่แม่ตัวนี้ บ่ได้เป็นการทรมานสัตว์เด้อครับ เลี้ยงไว้เนาะ ถ้าไว้จะ ขายไว้จะกินเนาะ เลี้ยงไว้ ตั้งกล้องไว้ก่อน เลี้ยงไว้จะขายไว้จะกินพี่น้อง ยามนี้โควิดหลายมันก็ขายบ่ทันออกเนาะ ถ้าให้โควิดซาก่อนเขารับซื้อไก่ก็ถ้ามันใหญ่ก็สิขายอยู่พี่น้อง นี่ล่ะบรรยากาศทุ่งนาเนาะ อยู่ทุ่งนานี่เงียบเงียบเนาะพี่น้องบ่วุ่นวายดีม่วนมีความสุขดี ไก่มันไก่ ตัวนี้แหละครับดื้อแฮง ดื้อคัก ยามกลางเว็นก็ปล่อยมันนะครับปล่อยให้มันหากินตามทุ่งนา ยามค่ำๆมามันสิเข้ารกเองมัน เราบ่ต้องไปไล่ไปจับมันนะพี่น้องเดี๋ยวมันถึงเวลายามมันอยากเข้ารกมันก็เข้าเองมัน มันต้นหัวสิไคร้ข่อย ต้นกะเพรา หัวสิไคร้ อันนี้คือต้นผักติ๋วเนาะข่อยปลูกไว้ ต้นข่าต้นหยังเนาะข่อยปลูกไว้ มึงไก่ข่อย เลี้ยงไก่ไว้จั่งซี้มาเบิ่งมันซุมื้อซุมื้อก็รักก็แพงเลยพี่น้อง โอ้ยร้อนหลาย ยามเช้า ให้ข้าวเสร็จแล้วเราก็ปล่อยนะพี่น้องปล่อยออกมา อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับกับบักคำหลา Channel นะครับค่อยพ้อกันใหม่เนาะในคลิปหน้าสวัสดีครับ